คุณแม่บอกอาการหนูหน่อยว่าตอนแรกที่เดินเข้ามาที่ร้านอ่ะคุณแม่มีอาการยังไง เจ็บตรงไหนบ้าง
มันเจ็บ ทั้งตัว
เจ็บทั้งตัว
เมื่อยเจ็บกระดูกเจ็บข้อก็เจ็บ
ไป ทำอะไรมาถึงเจ็บคุณยายทำอาชีพอะไรคะ
กวาดถนนค่ะ
คุณยายกวาดถนนอยู่ไหนคะ
อยู่ศรีวลี
หมู่บ้านศรีวลีอ๋อก็เลยได้กวาดทั้งวัน
ใช่
เราเป็นไง
แล้วใส่ชุดของทางร้านเข้าไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกโล่งอ่ะ
โล่งเนาะจากที่ปวด
โล่ง
ไหล่ปวดแขน ใส่ปลอกแขนเข้าไปแล้ว
มันโล่งมันไม่เจ็บอ่ะ
เบาใช่ไหม
เบาเบา
เบาใช่ไหมยกแขนขึ้น สบายมาก
อ่า
จากที่ยกไม่ค่อยขึ้น
อ่าใช่
โอเค
ตึงไม่ถึง
ใช่
แล้วการปวด
มันไม่ถึงกลับมาถึง
จากอันนี้
แป๊บเดียว เงื้อมือได้เลยเชื่อหรือยัง
ใช่เนี่ย
ตอนแรกเงื้อมือไม่ได้
ไม่ได้แข็งไปหมด
ตอนนี้เงื้อมือได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแก้นะคุณยายน่ะหน้าอกใหญ่มากเสื้อในคุณยายต้องปรับสายบ่าแล้วตรงนี้จะปล่อยให้หย่อนไม่ได้คุณยายต้องตัดสายออก3
ค่ะได้แล้ว
นิ้วให้เขาเย็บให้หรือเย็บมือก็ได้นะเพื่อที่จะเชิดนมให้แขวนขึ้น
อ่า
แขวนเต้าใช้สูตรสะพานแขวนตรงเนี้ยไม่งั้นก็หลังจะค่อมเพราะคุณยายสูงแค่140ใช่ไหมล่ะคะ45อาจจะเอาอีก5 เซนจะเอาอีก5 เซน40ไม่ได้นะไม่ได้นะมาลดสถานะไม่ได้นะคุณยายต้องอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมคุณยายต้องไปปรับเย็บนะคะส่วนฐานหน้าอกเนี่ยต้องใส่คับใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อให้เป็นวันเพราะว่าพอเราเปลี่ยนไปเนี่ยตรงนี้หลังเต่ามันจะขึ้นมาเนี่ยตรงนี้หลังเต่ามันจะขึ้นเลยเพราะว่าพอเริ่มค่อมตรงนี้มันจะเป็นก้อนตรงนี้ต้องกดให้คุณแฟนช่วยกดช่วยคึง
โอ้ค่ะ
นะคะแล้วก็กลับไปบ้านเวลานวดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้ถอดถุงได้เลยแล้วก็ใส่ทีนี้เราพยายามให้คุณยายใส่
อืม
bodysuit ซัมมิทแล้วแต่คุณยายใส่3 รอบ เจ็บ
เจ็บ
เนี่ยตัวที่หนูให้คุณยายใส่เนี่ยตัวอย่างเงี้ย เหตุผลที่เจ็บเพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่วงตัวสั้นแล้วกระดูกร้าวไงเลยใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ให้ซื้อซัมมิท
ค่ะ
เพราะมันพอช่วงตัวสั้นเนี่ยมันจะค้ำพอใส่แล้วมันจะมาปิดนมเพราะช่วงตัวสั้นมากวิธีแก้ก็คือให้ใส่แค่กางเกงเลกกิ้งหรือกางเกงถุงน่องเท่านั้นแล้วใส่กางเกงซัมมิททับ แค่นั้นเองนะคะไม่ต้องใส่ bodysuit ก็ได้เพราะว่าพอใส่ไปแล้วคุณยายเริ่มมีอาการดีขึ้นค่อยใส่ bodysuit ทำเองเพราะว่าค่อยๆปรับเพราะตอนแรกเนี่ยคุณยายเงื้อมือจับไม่ได้ตอนนี้ได้ดีใจไหม
ใหญ่
แป๊บเดียวเองกี่นาที 20 นาทีเอง
แป๊บเดียว ประมาณนี้
ดีใจเยอะเลยอ่ะมันไม่ตึงเลยอ่ะ
ไม่ตึงเลยใช่ไหมไหนพูดดังๆให้ผู้ฟังฟังซิมันเป็นยังไง
ไม่ตึงอ่ะแล้วก็ใส่สบายด้วยโล่งโปร่งมันไม่เมื่อยไม่เจ็บ
นี่มาตอนแรกไม่ยอมจ่ายตังค์นะ
ยาว
ตอนแรกไม่ยอมจ่ายตังค์นะทำไมนะตอนแรกจะเอาอันนี้ใช่ไหม
เจ้าแขนยาว
ใช่ใช่
ไปเห็นในวิดีโอจะเอาคุ
ใช่
ณยายจะเอาแขนยาวแบบนี้เนี่ยคุณยายจะเอาแบบนี้ ตัวหนึ่งมัน20,000 กว่าบาท เราก็เลยบอกว่าก็มีไม่ใช่ไม่มี
อ่า
แล้วคุณยาย หนูก็เลยบอกว่าถ้าซื้อตามงบน่ะ หนูให้แนะนำให้ใส่ตัวนี้เพราะตัวนี้ต่อให้เป็นซัมมิทก็ยังไม่รัดเท่านี้ อันนี้กระชับจริงๆบอกได้เลยว่ากระชับจริงๆเพราะตัว bodysuit แขนยาวซัมมิทเนี่ยเขาออกแบบมาให้แค่กระชับเล็กน้อยแล้วก็ใส่ออกนอกบ้านด้วยปิดเป็นต้นแขนเพื่อเป็นการให้เราแต่งตัวให้เข้ากับแฟชั่นทันสมัยเฉยๆส่วน bodysuit ของซัมมิทเพื่อเป็นแขนยาวเนี่ยเขากระชับหุ่นแก้ปวดหลังจริงแต่มันไม่ได้พยุงและบีบแน่นตัวนี้ปลอกแขนเนี่ยเป็นปลอกแขนที่แตกต่างจาก bodysuit ซัมมิทตรงไหนรู้ไหม แตกต่างตรงที่ว่ามันบีบรัด มันบีบรัด
อืม
ตอนแรกคุณยายใส่จะเจ็บรักแร้ใช่ไหมตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดีแล้ว
ดีแล้วเนาะ
อ่ะ
คุณยาย ไม่ได้แกล้งอุปทานนะ
เอ๊ะ
นี่จะเอาไปโปรโมทนะเนี่ยไม่ได้อุปทานเฮ้ยแต่เบี่ยงได้ด้วย
ไม่
เวียงด้วยเวียงได้
เว้ย เฮ้ย
เนี่ยมันไม่เจ็บแล้วอะ
ตะกี้นี่เบี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้เจ็บ
ตอนแรกที่หนูใส่ให้น่ะแกยังแบบเหมือนตึงๆยังเจ็บอยู่เลย
อ่า
ร้องด้วย
ใช่
มันเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึง
ตอนนี้เอื้อมถึงไหนเอื้อมข้างหลังให้ดูดิโอ้ยดีใจอ่ะ ใช่มันเอื้อมถึง
เออเอื้อม
ใช่
ที่เอื้อมไม่ถึงแข็งตึง ตอนนี้ถึงแล้ว
ใช่
อืม
ก็ซื้อสินค้าอย่างให้เราใช้วิจารณญาณแล้วใช้ตามงบดีกว่าอย่าลืมนะคะคุณยายกลับไปถึงบ้านเสื้อในเนี่ยจะต้องปรับแขวนเต้าขึ้นมานิดนึงคือตัดตรงนี้ออกทิ้งเลยแล้วให้มันสั้นขึ้นเพื่อให้อกมันโชดขึ้นไม่ให้เราค่อมลงไปเรื่อยๆส่วนกางเกงเมื่อช่วงตัวสั้นหรือสูงแค่145ต้องดึงขึ้นมาสูงๆให้โดนเหมือนโดนกอดอย่างนี้เลย เนี่ยมันโดนกอดอย่างนี้เลยค่ะ เพราะขาเล็กมากและทีนี้ด้วยอาการของคุณยายลักกระดูกร้าวลงขาถูกไหมเพราะเคยผ่าตัดเข่ามาแล้วหนูแนะนำว่าให้ใส่ถุงเท้าทับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอาการไม่ได้ปกติอาการคุณยายเป็นอาการ VIP ค่ะ VIP คือไม่ใช่ธรรมดาค่ะคุณยายจะต้องใส่ถุงเท้าทับอีกคู่หนึ่งเพื่อที่จะได้พยุงเข่าและเวลากวาดถนนเสร็จเวลาทำงานเสร็จเรียบร้อยทุกครั้งจะต้องยืด
พิเศษใส่ไข่
ด้วยกัน กดทับตรงนี้กด
ใช่ขายสินค้ากันไปเลย
เพราะคุณยายก่อนหน้านี้คุณยายบอกว่าคุณยายออกกำลังกายเหมือนกันคุณยายทำท่าไหนนะทำให้ผู้ชมดูสิคะคุณยาย <laughs> ทำท่านี้ทำท่านี้เพราะเลี่ยงที่จะไม่ทำท่ายืดไงมันเจ็บ
ไม่ยืดขา
เออใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้
ใช่
ก็รู้อยู่ว่าทำท่ายืดแล้วมันเจ็บยิ่งเจ็บมันยิ่งคืนเส้น
เออ ใช่ เขาบอกหมอบอกนี่คือการยืดเส้น ทำอย่างเงี้ยยืดเส้นแขน
หน้าไปเขกกะโหลกหัวหมอเนาะ
หนูก็คือก็คิดว่าเออเขากวาดถนนเนาะกวาดอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้ง
หมอไม่ให้ไม่ได้มึงครูสอนโยคะมึงมานี่ดิมานี่
วัน
อันนี้ท่าแรกใช่ไหมป้า อันนี้ท่าที่สองป้าก็ทำแบบนี้ สลับขาเฉยๆสลับขา
ทำซิ ทำสลับขาอย่างนี้
ใช่แล้วก็ค่อยๆลง
แล้วค่อยๆลงค่ะ
ค่อยๆลงใช่ นับ1 ถึง 10แตะเลยแตะแบบนี้
ทีนี้มันก็จะล้าวมาถึงสะโพกเลยนะ
ใช่อันนี้คืออันที่สอง
มันจะล้าวมาสะบักยายเลยนะ
เอามือแตะแบบนี้เลย
อย่าคิดว่าซื้อชุดแล้วช่วยนะ ชุดน่ะเวลาซื้อเสร็จแล้วอย่าเอาไปต้มน้ำกิน
มันต้องช่วยชุด
เพราะว่าเราต้องช่วยชุดด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าชุดเนี่ยไม่ใช่อาหาร ชุดน่ะไม่ใช่ยารักษาโรคกินไม่ได้เลียไม่ได้กัดไม่ได้
ต้องใส่
เราเป็นการใส่มันเป็นการบำบัดภายนอกมันเป็นการธรรมชาติบำบัดมันเป็นการรักษาภายนอกถ้าไม่สบายเราต้องคืนกำไรให้ตัวเองด้วยการดัดเส้นเราที่คุณหมอบอกให้เวียงเวียงยืดน่ะมันใช่อยู่แต่มันไม่ใช่ที่สุดที่สุดคือต้องยืดอย่างท่าที่ครูโยคะเขาบอกเนี่ยเอาอีก
เอาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นี่ค่อยๆลงค่อยๆลงมือต้องชิดกันแบบนี้แตะเลยแตะที่พื้นเลยนับ1 ถึง 10อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเอาขึ้น
ไม่ต้องกลั้นหายใจนะ
ใช่
หายใจเข้าหายใจออกได้แต่ว่านับ1 ถึง 10ก่อนค่อยๆคืนแล้วก็
ค่อยๆทำ
ตอนขึ้นก็ขึ้นเบาๆช้าๆแต่ทีนี้กรณีปวดเข่าจะนั่งพื้นก็ได้แล้วเหยียดขาแล้วก็ก้มหัวพอคุณยายตื่นนอนเนี่ยคุณยายจูนประสาทแล้วค่อยๆตื่นพอตื่นขึ้นมาแล้วเล่นกับตัวเองบนเตียงนอนบนที่นอนก่อนอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือมันมีคลื่นวิทยุควรเอาวางไว้ไกลๆศีรษะเลย
ใช่
ปกติเอามาไว้ใกล้ตัวไหม
ได้หมอน
ใต้หมอน
ใต้หมอน
เอาออก
<laughs> ใต้หมอนเลยเหรอ
เอาออก เอาออกอย่ามาไว้ใกล้
มันมีคลื่นวิทยุมันมีคลื่นพลังงานไฟฟ้าสถิต
มันไม่ดี
มันทำให้เลือดหนืดมันทำให้เราอึกอักอึกอัก
มันไม่ดี
นี่แหละใส่อย่างเงี้ยมันมีอนุภาคเงินมันมีผงเงินในเนี้ยมันมีผงเงินมันมีพลังงานไฟฟ้าสถิต ดูดเอาถ่ายโอนเอาไฟฟ้าสถิตที่จมอยู่ในตัวเวลาเราที่นอนเนี่ยคุณยายเนี่ย ไปเอาฟอกกี้มาหน่อยข้างบนที่สีแดงๆเวลาคุณยายจะขึ้นนอนเนี่ยคุณยายเปิดเตียงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งขึ้นไปทันทีเพราะที่นอนผ้าห่มเนี่ยมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันมีไฟสถิตอยู่ในนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวไฟสถิตไม่ได้มาจากพัดลมตู้เย็นโดยทั้งหมดนะมาจากสิ่งแวดล้อมด้วย มาจากบรรยากาศในชั้นก้อนเมฆเมฆมันเสียดสีกัน เมฆมันเสียดสีกันทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตดังนั้นมันก็จะไปจมอยู่ในที่นอน แต่คุณยายข้อดีคือคุณยายทำงานกลางแจ้งมันไม่มีไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตเนี่ยพลังงานไฟฟ้าสถิตจะอยู่ในการอับชื้นอยู่ในห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเท ปัจจุบันนี้ในวงการแพทย์แล้วก็ ในเมืองในทุกๆบ้านเขาเนี่ยเขาจะมีดาวนี่มีสเปรย์อย่างนี้เนี่ยสเปรย์อย่างเงี้ยหรือถ้าเราไม่อยากใช้สเปรย์น้ำหอมเราใช้สเปรย์ที่เช็ดฝุ่นเมื่อไหร่ <laughs> ตายออกกล้องด้วยเช็ดฝุ่นก่อนเดี๋ยวนะคะผู้ชมทำไมทำอย่างนี้กับอีฉัน สเปรย์นี้พวกเธอก็สเปรย์พวกเนี้ยถ้าคุณยายไม่อยากใช้สเปรย์น้ำหอมก็ใช้สเปรย์ฟอกกี้ธรรมดาหรือซื้อหัวแล้วก็ฉีดสเปรย์พวกนี้ฉีดพรมเสื้อผ้า ไม่ใช่ให้เสื้อผ้าหอมนะให้ไล่พลังงานไฟฟ้าสถิตออกจากร่างกายให้ถ่ายโอนเพราะว่าน้ำและความชื้นมันจะช่วยทำให้ เลือดหนืดเลือดจับตัวเป็นก้อนนิ่งและฟันอึดอัดอัดและคือผมติดหวีมันไฟฟ้าสถิตอยู่ในนี้ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเปิดที่นอนปุ๊บสักแป๊บหนึ่งคุณยายก็เอาอันนี้ฉีดเลยสเปรย์เพราะว่าลดพลังงานไฟฟ้าสถิต แล้วก็พยายามเอาเลิกใช้โทรศัพท์ก่อนเข้านอน เพราะว่าตัวยิ่งขดตัวยิ่งงอเมื่อร่างกายเราวีคร่างกายเราอ่อนแรงร่างกายเราแบบว่าไม่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วเราอ่อนล้าจากการทำงานเรายังเอาไฟมาจมอยู่ใกล้ๆตัวเลยมันก็จะสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆมันเป็นข้อเสียบางท่านเนี่ย ก็ถือขนาดเอาแก้วน้ำอะไรไปวางไว้ใต้ตีนเตียงหรือเอาถ้วยใส่แจกันน้ำหรือแจกันเพื่อให้มีความชื้นในอากาศเรียกว่าความชื้นสัมผัสเพื่อทำให้พลังอากาศในห้องน้ำเรามีปรับความเสมอความสมดุลของอากาศ ถ้าเราเปิดพัดลมหรือปิดประตูหรือเปิดแอร์นอนเนี่ยมันก็จะทำให้มีไฟฟ้าสถิตจมอยู่ ไม่ต้องถึงขนาดเอาโอ่งหรือเอาตู้ปลาไปไว้เพราะจะทำให้ปอดชื้นค่าของการปรับอุณหภูมิมันจะมีมากเกินไปหรือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัว purifying ไปไว้ในบ้านที่มันพ่นพุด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 หรือเป็นแบบสปริงเกอร์ไม่จำเป็นเพราะเราไม่ใช่เมืองหนาวบ้านเราเป็นเมืองร้อนตื่นขึ้นมาสิ่งที่คุณยายต้องทำคือเปิดหน้าต่าง เอาอากาศเข้ามาอื้อเนี่ยต้องทำนะเปิดหน้าต่างเอาอากาศเข้ามาถ่ายเท เนี่ยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอยู่ในบ้านต้องใส่รองเท้าแตะในบ้าน เพื่อกันไฟดูด แล้วก็ไม่ชาร์จโทรศัพท์หรือไม่ใช้โทรศัพท์ขณะที่เราชาร์จแบตอยู่ เพราะไฟมันมีกระแสไฟเราไม่ควรทำ นะคะแล้วก็ยิ่งตัวเราเมื่อยที่สุดคุณยายอย่าคิดนะว่าการที่คุณยายซื้อชุดอย่างนี้ชุดอย่างนี้ชุดอย่างนี้แล้วมันจะทำให้คุณยายหายดี
อืม
ไม่เลยค่ะ มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษ มันช่วยแค่บรรเทาแต่ถ้าคุณยายอยากหายดีคุณยายต้องคืนกำไรให้ร่างกายด้วยการทำท่าออกกำลังกายและไม่ใช่ทำแค่5นาที10นาทีต้องทำมากถึง30นาทีเพราะว่าคุณยายใช้แรงงานตัวเองหนักมาก
ใช่
จะมาทำแบบไก่กาอะไรเล่สามเทือหาเทือหรือย่างไปแปลงแควเนี่ยมันบ่ได้เด้อ
เออ ต้องอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำ
ใช่ ใช่
ครึ่งชั่วโมงยายนี่ทำอย่างนี้
ทำก่อนตื่นขึ้นมาสละเวลาก่อนทำทั้งตื่นนอนแล้วหลังเกิดทำเสร็จตอนพักเที่ยงในระหว่างพักเที่ยงหลังจากที่กวาดถนนเสร็จคุณยายมาถึงก็นั่งยืดตัวเองเลยไม่ต้องฟังใคร
ใช่
ต้องยืดถ้าคุณยายยืดตั้งแต่วันนั้นวันนี้คุณยายอาจไม่ได้ผ่าเข่าเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นท่าที่คุณยายบอกในการยืดท่านี้
ใช่
ก็ทำช้าๆให้กระดูกมันคืนยืดยืดยิ่งเขย่งไปทางไหนตรงไหนที่มันเก่งตรงนั้นคือมันใช่
ทำช้า
และก็คือท่าที่เต๋าบอก ต้องทำแค่นั้นเองกลับไปบ้านสิ่งที่ต้องแก้ไขคือตรงนี้เนี่ย แล้วถ้าวันนี้ใส่ไปแล้วอาการปวดอาการเจ็บรักแร้หรืออาการต่างๆดีขึ้นค่อยมาเอาเป็น bodysuit ไปเพราะว่าตะกี้ใส่หรือจะลองใส่อีกรอบตอนใส่ตอนแรกเจ็บใช่ไหมตอนนี้หายเจ็บแล้วใช่ไหม
หายเจ็บ
เออหายเจ็บแล้วตอนแรกแกใส่ไม่ได้เลยอะ
ใส่ไม่ได้แน่น
แล้วตอนนี้เหวี่ยงแขนได้ด้วยดีขึ้นไหม
นี่
ได้
แล้วเกาหลังได้ด้วยแล้ว
เห็นไหม เออ
ไม่ ไม่ถึงแล้ว
ขาก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
มาตอนแรกขาปวดขามาก
มาตอนแรกบ่นอย่างเดียวปวดขาปวดขา
เออปวดขาปวดแขนเนี่ยพอใส่เนี่ย
มาทั้งสภาพตัวเปียกทั้งตัวนั่งวินมอเตอร์ไซค์มากูบูมากอ่ะแล้วใน
ใช่
โอ้ยมาก
ที่สุดไปอาบน้ำก่อนค่ะแล้วค่อยมาลองชุด
อืม ใช่ เนี่ย
ก็ดีอ่ะ
ใช่กลับไปเดี๋ยวยายทำแบบนี้เลยนี่ทำแบบนี้ค่อยๆแตะลงแตะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อันที่สองก็แตะเท้าลงมาแบบนี้ ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็ก้มตัวลงไปอย่างเงี้ย
และถ้ากลัวเหนื่อยก็นั่งทำที่เตียงนอนแล้วต้องชวนคุณตาทำด้วยนะอย่าลืมนะว่าถ้าเราติดเตียงไม่มีใครดูแลเราได้โลกนี้เนี่ยมันแยกกันอยู่มันเป็นสังคมเดี่ยวมันไม่ใช่สังคมใหญ่เพราะว่าเราต่างคนต่างบ้านต่างเมืองต่าง
ใช่
ใช่
บ้านเกิดมาเราอาจจะมาจากต่างจังหวัดทุกคนต่างบ้านเกิดมาทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเมื่อต่างคนต่างอยู่บางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วยคุณยายเป็นอะไรคุณตาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครดูแลกันนะเช็ดผ้าอ้อมกันก็ไม่ไหวเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันก็ยากดังนั้นสิ่งที่ต้องคืนกำไรให้ตัวเองเลยเพราะว่าใช้งานหนักต้องยืดเส้นแล้วยืดท่าที่เต๋าบอกเราต้องทำให้ได้
ทำไม่ไหวก็นั่งลงแบบนี้ก็ได้ยาย
นั่งเลยนั่งไหนนั่งดูนั่ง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 ซิต้องทำ
นั่งแบบนี้ นั่งแบบนี้
เนี่ยได้เลย
ใช่
ตะกี้นั่งหัวเข่าไม่ได้
แต่กี้นั่งไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้นั่งไม่ได้พยุงไม่ได้เห็นไหม
ไม่ได้
นี่แค่2 ชิ้นนะกางเกงตัวนี้1,000นะ
อ่ะ
bodysuit ซัมมิตลูกค้าคะกางเกงซัมมิตเนี่ยถ้าเกิดใครติดปัญหาเรื่อง
ใช่ นั่งเลยครับยาย
เนี่ยได้เลย
ว่า แพงหนูมีซัมมิตเนี่ยตัวละ 1,000 3 ตัว 2,700 ในราคาเหลือตัวละ900ถ้าซื้อ6ชิ้นแถมฟรี1ชิ้นจะเหลือตัวละ800บาทใส่อย่างเงี้ยคุณยายว่ามันน่าเกลียดไหมมันสวยไหมมันโอเคไหม
โอเคนะเนี่ย
กางเกงเนี่ยโอเคไหมสภาพโอเคไหม เนี่ยตัวเนี้ย
จ้ะ
มือยายน้ำหนักตัว60นะคะแล้วตัวช่วงตัวสั้น หนูให้ใส่เบอร์ M ถูกไหมคะเราให้ใส่แค่เบอร์
ใช่เบอร์ M
M พี่น้องคะหนัก60แล้วช่วงตัวสั้นแบบคุณยายนะคะสูง145ไม่เกิน150ใส่เบอร์ M ก็รอดค่ะ
ใส่เบอร์ M
ตอนแรกคุณยายไม่ยอมดึงเลยว่าดึงยากใช่ไหม พอเข้าใจวิธีดึงแล้วเป็นไง
สบาย
ใส่ง่าย
โล่งใส่ง่าย
ใส่ 2รอบแล้วใช่ไหมตอนแรกใส่กางเกงในด้วยแล้วรู้สึกเจ็บและกดทับ
อย่างว่า เจ็บเจ็บใช่
จำไว้นะคะชุดชั้นในปรับสรีระเขาออกแบบมาเพื่อเป็นกางเกงในในตัวถุงน่องเป็นกางเกงในในตัวไม่ต้องใส่กางเกงในอีกเลย มันจะกดทับมันจะล้างจิมิมันจะล้างน้องหนูเรา
เอากางเกงในไปทิ้งเลยยายใส่แต่แบบนี้
ใส่อันนี้เป็นกางเกง
อ่ะ
ใช่
ในแล้วทีนี้คุณยายจะถามว่าจำเป็นต้องซักบ่อยไหม
อ่ะ
จำเป็นค่ะเพราะว่าคุณยายทำงานนอกสถานที่คุณยายไม่ได้ทำงานในห้องแอร์การทำงานในห้องแอร์ 3-4 วันซักชุดทีหนึ่งไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นแต่เหงื่อมันเค็มมันจะทำให้กดไขมันไปกัดชุดและชุดจะย้วยเร็วดังนั้นคุณยายซักเสร็จกลับไปถึงบ้านซักเสร็จ ใส่ทำงานเสร็จอาบน้ำซักคาตัวก็ได้ หรือซักเปิดก๊อกแล้วก็ซักแล้วก็ตากตื่นตอนเช้าก็ใส่ทุกวัน
อืม
ใช่ ใส่ทุกวัน
เลิกงานมาก็ซัก
ต้องซักเช้าเย็นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเปียกเหงื่อ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงค่ะมันไม่ดูดซับความชื้นมันแห้งเร็วมาก
ไม่ใช่พูดถึงซักเช้าเย็นอะ ใจคิดว่าซักตอนเย็นแล้วเช้าใส่
ใช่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 
ใช่
ซักตอนเย็นเช้าใส่
เลิกงาน
ใช่ใช่ใช่หนู
เลิก
เออ
พูดผิดหนูพูดผิด
งานเลิกงาน
เลิกงานคุณแม่น่ะเลิกงานแล้วก็ซัก
ใช่
ใช่เลิกงานแล้วก็ซัก
ใช่ แล้วจำไว้นะว่าอาการไม่ธรรมดาต้องมีอันนี้ support พยุงอีกครั้งหนึ่ง
พยุงอีกดามไว้ล็อกไว้
เหมือนล็อกก้นเหมือนแม่โดนอุ้มอ่ะ
อ่า
มันเป็นการเข้าเฝือกอ่อนของร่างกาย หมดสมัยแล้วที่จะมาใช้สายคาดเอวที่มีเหล็กเหมือนตำรวจอะไรอย่างเงี้ยมันหมดสมัย
อ่าใช่อยู่ ตอนนั้นใช้อยู่
อันนั้นจะเป็นรอยกดทับคุณยายลองไปเอาใช้แล้วก็มาใช้เปรียบเทียบแล้วก็มาวิจารณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันต่างกันไหม
ต่างกัน
อืมชอบมากชอบถุงเท้า
ต่าง ต่าง เพราะว่าไอ้เข็มขัดที่เขียนตรงเนี้ย มันรัดแล้วมันค้ำ แล้วมันอึดอัด
แล้วมันเจ็บ
เจ็บ
มีรอยกดทับ
ใช่
ตัวเข็มขัดตัวนั้นอ่ะฟังจากคุณยายนะคะตัวเข็มขัด
แต่ แต่อันเนี้ยมันโล่งมันไม่ค้ำไม่อะไรแล้วมันสบายอ่ะมันโปร่ง
มันมีคนมาอุ้ม
ค่ะ
เออนั่นแหละ
มันเหมือนเปล
อ่าใช่ใช่
ใช่
มันเหมือนเปลอุ้มเรามันเหมือนเปลที่แบบโยกไปตามตัวกับเราตามไปด้วยมันโยกไปด้วยใช่
ใช่ มันคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเขาบังคับไปในตัวเงี้ย
ใช่
แต่ไอ้นั่นเวลาเราหายใจนะมันจะ เหล็ก
เสื้อในน่ะเสื้อในของซัมมิทไม่ต้องไปซื้อนะถ้าเขามาขายอีกไม่ต้องซื้อเพราะคุณยายอกกว้างฐานกว้างคุณยายต้องใส่
มันดัน
sport bra อย่างเงี้ยถูกแล้ว ใส่ถูกแล้วแต่ว่าคุณยายเนี่ยจะค่อมไปเรื่อยคุณยายต้องตัดสายออกไป3 นิ้วปุ๊บ
ตัดสายออกไป
เพื่อเป็นการแขวนเต้าเพื่อให้เราเชิดอกขึ้น
อืม
เราต้องตัดสายเพราะว่าจะได้ลดอาการปวดหลังเพราะกระดูกมันจะร้าวลงหลังไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าขาเล็กมากดูดิ
เล็ก
ขาเล็กมากแล้วดูท้องเท่านี้คุณยายเป็นหุ่นอึ่งหุ่นลูกแพรหุ่นลูกแพรเมื่อขาเล็กเมื่อร่างกายรับกระดูกไม่ไหวหมอเขาไม่ได้บอกให้ตัดเสื้อในนะหมอไม่ได้ขายซัมมิทหมอบอกผ่าเข่าจ้า
อืม
อ่าใช่ผ้าเขา
อีหมอก็ไม่ได้ดูนมยายถ้าเป็นกูเป็นหมอนะกูบอกให้ตัดนมหรือทำเสื้อในใหม่เลย
เออ
แม่งอยากไปอบรมอยากไปเข้ากันจะต้องมาเชิญเราไปเป็นวิทยากรหรือเปล่าวะเนี่ย
จ้ะ ไม่ได้โอนตังค์ให้เต้เลย
ค่ะโอเคขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นรุ่นนี้ค่ะสีเลดี้ แล้วก็กางเกงรุ่นนี้ค่ะ ของใหม่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ20,000 กว่าบาทบริสูทตัวเดียวอะ ไซส์ใหญ่นะ กางเกงตัวหนึ่งก็ตกไซส์ใหญ่ก็13,000อ่ะ อันนี้ สภาพคือ ใหม่เลยนะคะ ใหม่เลยนะคะ ไม่มีขุยเลยจ้าไม่มีร่องรอยการใส่เลยจ้า สายสวยมาก ป้ายอยู่ครบคือไม่มีขุยเลยโอ้ย สวยเกินเบอร์ ดูดิ ดูดิ เนี่ย เลกกิ้ง ดำ ถุงเท้าดำแล้วก็น้ำยา1 ขวดค่ะ